วันนี้ผมมาชวนทุกคนฝึกว่ายน้ำคลายร้อนกัน ใช่แล้วนี่หน้าหนาวแต่ว่ามันเริ่มร้อนๆแล้ว ความหนาวมันผ่านไปเร็วมาก วันนี้เราจะมาฝึกว่ายน้ำที่ตรงนี้ แต่ทำไมเขาถึงมีพัดลมพัดด้วย เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแกร่งขึ้น ฝึกต้านทานทั้งแรงลมแรงน้ำแรงคลื่นในการว่ายน้ำเฮ้อ ผมว่ายน้ำ ต้านแรงลมต้านคลื่นไป เออ เออผมว่ายไม่ผ่าน เดี๋ยวนะ ผมว่ายไม่ผ่านปุ๊บร้านค้ามาทันที <laughs> พี่ก็เน้นขายของจังเลย นี่คือแมปฝึกว่ายน้ำและมาว่ายน้ำต้านแรงลมนะฮะ ที่ฝึกจริงๆไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนู้น และแน่นอนที่ฝึกนั้น ย่อมต้องมีพัดลมด้วย เพราะเป็นการว่ายน้ำทวนลม นี่คือพัดลมขนาดเล็ก ไปจนถึงขนาดใหญ่ เพิ่มการต้านแรงลม เพิ่มกำลังแขนกำลังขาของเราในการว่ายน้ำฝึกเลยอันนี้ อืม นี่แหละฮะ นี่ผมกำลังฝึกว่ายน้ำหรือผมจมน้ำก็ไม่รู้ แต่ผมสามารถมีโบนัสด้วย กดได้ โอ้ ได้หลายอันเลย ไม่ใช่หลายอัน มันขึ้นมาหลายอันแต่ว่าแค่สองอัน <laughs> มันหลอกตา ผมว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องหายใจ ผมกั้นหายใจได้นานมาก อ๋อ ผมก็ว่าอยู่มันคืออะไรนึกว่าผ้าคลุม รองเท้าดำน้ำ เป็นรองเท้า อ่ะ ครบแล้วหนึ่งร้อย ลองดูสิ พัดลมใหญ่มาก ว่ายไม่ค่อยไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับไปอยู่ ขยับไปอยู่ ขยับไปอยู่ แต่มันเริ่ม โอ้โห ไม่ผ่านอยู่ดีฮะ มันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ ไม่เห็นมีบอกเลย กากบาทคืออะไร ไม่ได้ละฮะ ว่ายไม่ผ่านสักที เพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงวิทยาศาสตร์น่ารู้กับโมโนโนคุ ในนามวิทยาศาสตร์นั้น ผมมาเพื่อทำการทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> และแน่นอนในแบบนี้นั้น วิทยาศาสตร์การว่ายน้ำมีตั้งแต่สัตว์เลี้ยงที่เป็น premium egg ฮึม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux บวก เจ็ดหมื่นห้าพัน มันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ Game pass อ่ะ มา double win วิทยาศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ได้ แต่ไม่ต้องทดลองเอง ดูนักวิทยาศาสตร์ทดลองพอ มันเปลือง มันเปลือง การเพิ่มโชคนั้นไม่ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ ถือว่าเป็นไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไป เปิดสามตัว เอาไว้ก่อน teleport อาจจะจำเป็น คูณสอง speed แน่นอน เปิด auto ไม่เอา เพิ่มโชคไม่เอา ultra luck ไม่เอา ใส่สัตว์เลี้ยงอีกสองตัว ใส่สัตว์เลี้ยงอีกห้าตัว เป็นเจ็ดตัว จากเดิมกี่ตัวไม่รู้ potion อ่ะอันนี้โอเค คูณสาม ซื้ออันนึงได้สามอัน อย่างนั้นเพิ่มโชคที่ potion แล้วกัน หนึ่งขวดกี่นาที สิบนาที <laughs> ถึงว่าทำไมคูณสาม ราคาถูก ที่แท้คือครึ่งชั่วโมง ในเมื่อโมโนโนคุมาขนาดนี้แล้ว เราจะไปทดลองวิทยาศาสตร์ที่เป็นเรื่องสำคัญได้ยังไง เมื่อกี้เราเห็นอยู่ว่ามันมีสัตว์เลี้ยงที่เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ขอสำรวจดูก่อนว่า มันมีอะไรอีกบ้าง อันนี้คือ อันเดียวกันใช่ไหม Crystal Flower Guardian จริงด้วยเหลืออีกสี่ตัว บวก เจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งตัว ตอนนี้เราใส่ได้สิบตัวนะฮะ แต่ตัวนี้ตัวเดียว ใส่มาแล้ว นายจะช่วยให้เราว่ายน้ำได้เก่งขึ้นใช่ไหมนาย ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้ว หมดหน้าที่ของผมแล้วนะฮะ กลับมาในช่วงเดิมนะครับ ในช่วงการฝึกทดลองอย่างจริงจัง วิทยาศาสตร์ที่เราทดลองไปนั้น ผลจะเป็นยังไงบ้าง มาลองว่ายดูตรงนี้ ผมโอ้สามพันครับ ผมได้มาสามพันเอ๊ะ มันบวกเจ็ดหมื่นกว่าไม่ใช่เหรอ บวกเจ็ดหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์หรือว่านับยังไง ไม่เข้าใจ ได้แค่สามพันนะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โมโนโนคุไปแล้ว ผมลืมมันมีตรงนี้อีก <laughs> ทำไมต้องเรียกกลับมาให้วุ่นวายด้วย ซื้อเองไม่เป็นหรือไง มันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Robux ได้ ห้าพัน trophy นะฮะ แล้วก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย Orange Half Demon แล้วก็ Demon Egg หกอัน ในราคาที่สุดคุ้ม อ่ะ ผมมาเพื่อการนี้ ซื้อมา โอ้โห อือหือ เต็มไปหมดเลย เท่าไหร่บ้าง สองพันหนึ่ง หนึ่งพัน เก้าร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แล้วก็ห้าร้อย อ๋อ มันคืออันนี้ใช่ไหม Demon Egg อ๋อ ไม่ใช่คนละอันกัน เอาละฮะ ได้เวลา เอ้ย ไม่ได้ <laughs> ต้องต้องไปเปลี่ยนผมก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห มัน มันรบกวนสมาธิมาก มีปิดสัตว์เลี้ยงไหม อ๋อ มี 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 โอเคฮะ ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่ว่ามีอยู่จริง เอาละ ฝึกตอนนี้ ได้ทีหนึ่งสามพันสาม อะไรใส่เพิ่มไปต้องหลายตัว ได้แค่สามพันสาม โอ้ อ่ะ ฝึกกันอื่นได้หรือยัง อันนี้ห้าร้อยบวกแปด ได้ครั้งละ สองหมื่นหก มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ อ่ะ ตอนนี้พลังการว่ายน้ำสี่แสนหกนะฮะ มาลองว่ายดูก่อนตรงนี้ ได้หรือยัง ฮึบ โอ้โห <laughs> เรียกว่าว่ายไปชนพัดลมเลย ได้แปดวินหนึ่งรอบ โอ้โห น้อยมาก <laughs> วิ่งใต้น้ำได้ โอเค เรียบร้อย ขอลองเปิดสัตว์เลี้ยงโซนนี้หน่อย อันนี้ใช้ อ๋อ ใช้น้อย ใช้แค่สาม สัตว์เลี้ยงโซนนี้ common แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าสัตว์เลี้ยงนั้นก็คูณเยอะนะฮะ ที่ได้มาก็น่าจะไม่ได้ โอ พี อะไรเท่าไหร่ อ่ะ โซนต่อไป ยี่สิบ trophy unlock มีกี่โซนเนี่ย สัตว์เลี้ยงโซนทะเลทรายใช้ ห้าสิบ win common อีกแล้ว common บวก สองร้อยห้าสิบ ใกล้เคียงแล้วฮะ โอ้โห <laughs> เหมือนกำลังจะจมน้ำ ได้ สองแสนหก นะฮะ โบนัส ครั้งละ สองแสนหก อืม ตอนนี้ สามล้านแปด ตรงนี้ต้องเท่าไหร่ ไม่มีบอก ลองว่ายดู โอ้โห เหมือนเดิมฮะ ทะลุไปพัดลม easy เลย รอบหนึ่งได้ สี่ร้อย สี่ร้อย win แรงได้แค่นี้เหรอพัดลม สบายมาก โซนต่อไป สามพัน สามพัน win โซนที่สาม โซนอันนี้เหมือนจะแรง ครั้งหนึ่งได้ สี่แสน ห้าแสน ครับ แปดแสน โบนัส แปดแสน แปดแสน ถึงล้านหนึ่งโบนัส ส่วน win นั้นตรงนี้ใช้ สามพัน เปิดมา Common อีกแล้ว เท่าไหร่สามร้อยเองเหรอ อ่ะ มาว่ายต่อ ตรงนี้ โอ้โห เหมือนเดิมฮะ ได้ หกพัน win โอเค แสน win โซนต่อไป สี่หมื่นห้าพัน อ่าฮะ ยังมีอีกฮะ ตรงนู้น ตรงนู้น มีเรื่อยๆ โซนเยอะเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ว่ายได้เลยไหม เอ้ยเราว่ายได้ว่ายได้ แต่ว่าช้านิดนึง ช้านิดนึง เหมือนจมน้ำมากกว่า มโนโนเกะ เหมือนนายว่ายไม่ค่อยไป <laughs> อ่ะ ขยับมานิดนึง อืม uncommon เป็นต้นไม้ที่ไม่มีต้นนะฮะ มีแต่ใบ ใส่เป็นหมวกได้เลยนี่ เป็นไง ยืนเป็นต้นให้ ห้าร้อย หกร้อย ไม่สูงนะสัตว์เลี้ยง เอาละ หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน มาว่ายใหม่ จะผ่านไหม ช้าลงฮะ ว่ายผ่านแต่ว่าช้าลงเยอะ สัตว์เลี้ยงเริ่ม เริ่มไม่ค่อยมีแรงแล้ว อืม โอเค โซนต่อไป โอ้ สี่แสนเลยเหรอ <laughs> วินไม่พอ เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เริ่ม เริ่มช้า เริ่มอืดแล้ว ผมว่าต้อง rebirth ฮะ โอ้มีกี่โซนเนี่ย เหลืออีกนี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่โซน อย่างนั้นฝึกแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อย rebirth อันนี้สามสิบล้าน เรามีร้อยกว่าล้าน ได้ อันนี้ได้ ฝึกอันนี้ได้ รอบหนึ่งได้ สามล้าน หกล้านครับ อือหือ หกร้อยแปดสิบล้าน พลังการว่ายน้ำ ว่ายผ่านไหม โอ้ก็ยังช้าอยู่ดีฮะ รอบหนึ่งได้สองแสนสี่ น่าจะต้อง rebirth แล้วล่ะ rebirth นั้นคูณพลังการว่าย หนึ่งจุดห้า เท่านะฮะ แล้วก็คูณ win อีก หนึ่งจุดสองห้า พลังการว่ายเนี่ยน่าจะหาย แต่ว่า win จะหายหรือเปล่า เอาลองดูสิ ไม่หายครับ ยังอยู่ ยังอยู่ rebirth อีก อืม ดีมาก ดีมาก ขอบคุณมาก ที่ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมด อ่ะ อ่ะ เออเออเต็มแล้วเหรอ ใช้หกแสน โอเค win ไม่พอ แต่ฝึกได้ไม่เป็นไร อยู่โซนเดิมฮะ โดนวับกลับมาโซนแรก กลับมาฝึกใหม่โถเอ้ย อ่า เราก็มาว่ายในโซนที่เราว่ายถึงคืออันนี้ สองแสน ว่ายเก็บพลังไปเรื่อยๆ อืม ล้านกว่า เร็วขึ้นไหม เร็วขึ้นมาหน่อยนึง ได้เก้าแสนวินฮะ รอบละเกือบล้านครับ ว่ายสี่รอบได้สี่ล้าน ไปโซนต่อไป สองจุดห้า ล้าน <laughs> เหลืออีก เหลืออีกสามโซนใช่ไหม เหลืออีกสามโซน โซนนี้ห้าสิบล้าน ฝึกอันนี้หนึ่ง billion มา หนึ่ง billion ได้เท่าไหร่ ร้อยกว่าล้าน โอ้โห สามร้อยล้าน สามร้อยล้าน <laughs> อ่ะ สิบ billion ในโซนนี้ ได้อยู่ฮะ ชิวๆครับ รอบหนึ่งได้ สี่จุดห้า ล้านฮะ win โอ้โห <laughs> แรงแรงทะลุพัดลม สี่จุดห้า ล้าน อ่ะห้าสิบล้านแล้วโซนต่อไปฮะ ยังไม่เปิดสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวค่อยเปิด โซนนี้ ที่ฝึกสิบห้า billion เราฝึกอันนี้ได้เจ็ด billion ได้เท่าไหร่สองร้อยกว่าล้านห้าร้อยล้านห้าร้อยล้าน เยอะขึ้นมานิดนึงเอาละสามสิบ billion ไป ว่ายได้ไหม ในโซนนี้ เออโอเคโอเคผ่านอยู่ ได้สิบเอ็ดล้าน win รอบหนึ่งสิบเอ็ดล้าน win ชอบลงไปเดินข้างล่างอะมนุโนเกะเขาให้ว่ายน้ำ เท่าไหร่โซนนี้ common ขอแบบดีๆสักตัวหนึ่งได้ไหม epic legendary อย่างนี้ rare เราใส่ได้สิบตัว epic อ่ะ common uncommon โอเคตอนนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน สามพันหกร้อยนะฮะ สามพันสองร้อย สามพันสองร้อย ฝึกได้เร็วขึ้นไหม เจ็ดร้อยล้านฮะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ สี่ร้อยล้าน win นะฮะ rebirth ได้กี่รอบตอนนี้สิบเอ็ด rebirth ไปต่อเลยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อือ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ rebirth โอเคต่อไปสามร้อยแปดสิบล้านกลับไปเริ่มต้นใหม่อะ travel ไปลืม กลับมาฝึกตรงนี้ใหม่ อ่ะห้าสิบ billion แล้วก็มา ว่ายรอบหนึ่งได้กี่ win ได้สิบแปดล้าน win สิบแปดล้าน win เราต้องการเจ็ดร้อยห้าสิบล้านโอ้โห โอเคหนึ่ง billion โซนสุดท้าย เจ็ดร้อยห้าสิบล้านเอ๊ะหรือว่ายังไม่หมด มีอีกโซนหนึ่งเหรอ มีอีกโซนหนึ่ง <laughs> หนึ่ง billion แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่าว่ายได้เลยไหมตรงนี้ ผ่านไหมผ่านผ่าน ชิวๆแปดสิบสี่ล้านฮะ โอเคไม่ต้องฝึกว่ายแล้ว เก็บแต่ win เรียบร้อยหนึ่ง billion ไปโซนสุดท้ายของแท้ เย้ปลดล็อกทุกโซนสัตว์เลี้ยงโซนนี้หนึ่ง billion ได้เลยครับ ว่ายได้ไหม ขอลองเปิดดูหน่อยโอ้โหไม่ไปเลยฮะ <laughs> อ่าเราฝึกอันไหนได้โอ้อันนี้ก็ฝึกไม่ได้ ต้องฝึกโซนนี้ก่อน ขอลองเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อยดูว่าคูณเท่าไหร่ เจ็ดร้อย billion อ่ะผมสามารถฝึกอันสุดท้ายของโซนนี้ได้แล้วนะฮะ ได้ครั้งละสอง billion ห้า billion นะครับห้า billion โซนนี้ยากสุดฮะ แปดร้อย billion มา ลองดูสิ ผ่านไหมผ่านไหม โอ้โหไปอย่างช้าๆ โอ้ยเกือบอีกนิดนึง อีกนิด ได้หนึ่ง billion โอ้โห หนึ่ง billion win อ๋อหนึ่ง billion พอดี เปิดมาตัวหนึ่ง อ่าฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่ อ๋อหมื่นหนึ่งโอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตัวนี้ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ epic เมื่อกี้คือ common นะฮะ อันนี้คือ epic epic เท่าไหร่ epic หมื่นเจ็ด โอ้แต่ว่าที่ซื้อมาคือก็ยังดีกว่าฮะเจ็ดหมื่นห้านะครับ ทีนี้ลองมาฝึก ฝึกทีนึงได้เท่าไหร่ แปด billion ครับ สี่ billion สาม billion สี่ billion ห้า billion โอ้ โอเค ผ่านหมดนะฮะ นี่คือพลังแห่งวิทยาศาสตร์นะครับ ใน map ว่ายน้ำแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ